สวัสดีครับ ผมนายศิริชัยปิดตาละพานะครับ ตำแหน่ง HRD Admin โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีและขั้นตอนการคีย์จองห้องประชุมในโปรแกรม Single Sign On นะครับ ก่อนอื่นเราจะไปดูหน้าตาของตัวโปรแกรมก่อนเลย จะมีลักษณะแบบนี้ เป็นรูปกุญแจสีเหลือง 2 อันนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ Site นะครับ แล้วก็เลือกที่หน่วยงานของเรา ของผมจะเป็น BUD คือโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับ จากนั้น username นะครับ ให้ใส่รหัสนำหน้าของหน่วยงานของเรานะครับ ของผม BUD นี่จะเป็น038 นะครับ จากนั้นตามด้วยรหัสพนักงานของตัวเองใส่ลงไปนะครับ ส่วน password นะครับ เราจะใช้เหมือนกันทั้งหมดครับ ก็คือ ABC 123 นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ คราวนี้เราจะมาเลือกที่ Reserve Room นะครับ คือในส่วนของการจองห้องประชุมนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เลือกวันที่เลือกเดือนนะครับ ที่จะทำการจองนะครับ ขั้นตอนการคีย์จองให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกสีเขียวๆนะครับ ตรงมุมบนของกรอบสี่เหลี่ยมแต่ละช่องแต่ละตารางนะครับ ของวันที่ที่เราต้องการจะจองนะครับ คลิกเข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก่อนอื่นให้เราเลือกห้องประชุมก่อน ซึ่งถ้ามีคนจองจะมีช่วงเวลาปรากฏขึ้น ที่แถบด้านล่างซ้ายมือนะครับ หลังจากเลือกห้องประชุมเสร็จนะครับ ให้ไปที่เวลาที่จะจองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่จะจอง เราต้องใส่เวลาสิ้นสุดก่อนนะครับ โปรแกรมถึงจะจองได้นะครับ ถ้าไปใส่เวลาเริ่มก่อนตัวโปรแกรมจะไม่ให้จองนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่อุปกรณ์ในการประชุมนะครับ ของเราว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้าง ต้องการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็จะมีติดตั้งโน้ตบุ๊กติดตั้งโปรเจคเตอร์ หรือว่าติดตั้งเครื่อง tele นะครับ หรือต้องการอาหารว่าง หรือเจ้าหน้าที่ในการประชุมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้เลือกสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการอะไรเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบเดิม ต่อไปรายละเอียดการจอง จะมีช่องว่างให้ใส่ก็อาจจะใส่เป็นพวกเนื้อหาในการประชุมนะครับจำนวนผู้คนในการประชุมนะครับ พอเสร็จสิ้นทั้งหมด เราก็มาตรวจสอบความถูกต้องที่มุมด้านล่างขวา โดยการเช็ควันที่จองเวลาในการจองนะครับ แล้วก็แผนกที่จอง และเราก็จะใส่เป็นอีเมลของผู้คีย์จองนะครับ ในช่องอีเมลนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Booking นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า complete นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นในการจอง แต่รายการที่จองนะครับ ยังจะไม่ปรากฏโชว์ในตารางนะครับ เพราะหลังจากที่กด Booking เสร็จ การคีย์ก็จะลิงก์ไปหาทางแอดมินนะครับ ผู้ที่ดูแลเรื่องห้องประชุมอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้ทางแอดมิน approve นะครับ การคีย์ของเราถึงจะเป็นการเสร็จสิ้นในการจองห้องประชุมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้ง่ายๆนะครับ ในการคีย์จองห้องประชุมนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาแนะนำอะไรฝากรอติดตามนะครับ สวัสดีครับ